ครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้างกราฟและแผนภูมิภายใน Google Sheet นะครับ โดยสิ่งแรกที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็คือข้อมูลนะครับ โดยวันนี้ผมนำมา สอง ข้อมูลนะครับ ข้อมูลแรกก็คือข้อมูลของวัตถุดิบแล้วก็ราคานะครับ ส่วนข้อมูลที่สองเนี่ยก็คือข้อมูลของจำนวนนักเรียนภายในห้องแต่ละห้องนะครับ ขั้นแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องทำคือคลุมข้อมูลที่เราต้องการเนี่ยทั้งหมด แล้วก็ไปที่ Insert นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Chart โดยแผนภูมิที่เราได้เนี่ยจะเป็นแผนภูมิวงกลมนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันยากต่อการดูนะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเอ่อ type นะครับ โดยไปที่ Chart Type นะครับ แล้วก็เลือกแผนภูมิแท่งนะครับ เพราะผมคิดว่ามันง่ายต่อการดูนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้แผนภูมิแท่งนะครับ หากใครต้องการเปลี่ยนพื้นหลังเนี่ยก็สามารถคลิกขวาแล้วก็ไปที่ Chart Style ได้นะครับ โดยเรามาเลือกที่ Background Color ครับ แล้วก็เลือกสีครับ เพียงเท่านี้ครับ แผนแผนภูมิแท่งของเราเนี่ยก็จะเปลี่ยนพื้นหลังแล้วครับ ต่อมาครับผมจะทำข้อมูลอันที่สองนะครับ ก็คือจำนวนของนักเรียนนะครับ เหมือนเดิมครับ คลุมแล้วก็มาที่ Insert แล้วก็เลื่อนลงมาที่ Chart ครับ เพียงเท่านี้ก็จะได้แผนภูมิแท่งนะครับ แต่ครั้งนี้ครับผมจะเลือกเปลี่ยนเป็นแผนภูมิวงกลมนะครับ เพราะผมอยากดูเปอร์เซ็นต์ของนักเรียนภายในห้องแต่ละห้องนะครับ เหมือนเดิมครับ ผมก็ไปที่ทางด้านขวานะครับ แล้วก็เลือกเอ่อตรง Chart Type นะครับ แล้วก็เลือกแผนภูมิวงกลมครับ ครับ เพียงเท่านี้ครับผมก็จะได้แผนภูมิวงกลมที่มีเปอร์เซ็นต์บอกเอ่อจำนวนนักเรียนภายในห้องแต่ละห้องนะครับ อ่าเหมือนเดิมครับ ถ้าใครอยากเปลี่ยนพื้นหลังเนี่ยก็กดคลิกขวาแล้วก็ไปที่ Chart Style แล้วก็เลือกที่ Background แล้วก็เลือกสีที่ต้องการให้เป็นพื้นหลังได้ครับ ครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็คือวิธีการสร้างกราฟภายใน Google Sheet ครับ ขอบคุณครับ